กระดาษค่ะเป็นเรื่องอะไรไปดูจากสไลด์พร้อมๆกัน วันนี้ทรัพยากรที่เราจะไปแนะนำ คือทรัพยากรป่าไม้ ใครรู้จักป่าไม้ยกมือขึ้น อ่ารู้จักหมดทุกคนเลยป่าไม้นะคะแล้วป่าคืออะไรก่อนที่จะไปถึงป่าไม้คำว่าป่าคืออะไรก่อนนะคะเราลองไปดูความหมายกัน ป่านั้น ตามพระราชบัญญัติป่าไม้หมายถึงที่ดินที่ไม่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้มาซึ่งการซึ่งกรรมสิทธิ์ครอบครองตามกฎหมายที่ดินนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวนี้ในป่า ปรากฏว่าในป่ามีคนบุกรุกเข้าไปทำรีสอร์ททำบ้านพักตากอากาศแล้วไหนคุณแนนบอกว่าป่าไม้ ไม่มีผู้ใดถือครองกรรมสิทธิ์แต่ทำไม รีสอร์ท หรือว่าบ้านพักต่างๆ ใช่ไหมคะ มีนายทุนเข้าไปเพราะเขาบุกรุกไงคะเขาบุกรุกทำลายป่าไม้ซึ่ง ป่าไหนที่โดนบุกรุกมากเลย ก็คือ วังน้ำเขียวจังหวัด โคราชก็คือนครราชสีมาใช่ไหมคะที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งอยู่ในขณะนี้ถูกบุกรุกทำลายนะคะ เข้าไปจัดสรรเป็นบ้านพักรีสอร์ทอันนี้ก็คือการทำลายป่าไม้คราวนี้ป่าไม้หมายถึงอะไร ดูอีกคำหนึ่งเขาบอกว่าป่าไม้นั้นหมายถึงบริเวณที่มีต้นไม้หลายชนิด แล้วก็มีขนาดต่างๆขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น และกว้างใหญ่พอที่จะมีอิทธิพลต่อสิ่งแวดล้อมในบริเวณนั้นได้ใช่ไหมคะโอ้เยอะแยะกว้างใหญ่ คราวนี้ป่าไม้แบ่งออกเป็นกี่ประเภท ป่าที่เห็นมีเยอะแยะมากมายในโลกของเราเราแบ่งออกเป็นประเภทประเภทได้สองประเภทด้วยกันตอนนี้ให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาค่ะทั้งต้นทางและก็นักเรียนที่อยู่โรงเรียนปลายทาง ป่าไม้ประเทศไทยนั้นตั้งอยู่ในเขตร้อนที่มีฝนตกชุกและมีอุณหภูมิอากาศแบบร้อนชื้นมีฝนตกกระจาย ทั่วนะคะทำให้ป่าไม้กระจายอยู่ทั่วไป ป่าไม้ตามท้องถิ่นต่างๆจะมีลักษณะแตกต่างกัน พอป่าไม้มีลักษณะแตกต่างกันเราจึงแบ่งประเภทป่าไม้ออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆดังนี้อ่ะเตรียมตัวจดนะคะ ป่าไม้ เราแบ่งออกเป็นสองประเภทหนึ่ง ป่าไม่ผลัดใบ ไม่ผลัดใบและสองป่าผลัดใบ จดบันทึกลงไปเลยค่ะ ทางต้นทางแล้วก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะป่าไม้แบ่งออกเป็นสองประเภทหนึ่งป่าไม่ผลัดใบ สอง ป่าผลัดใบ มันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปดูภาพและก็คำอธิบายพร้อมกัน ป่าไม่ผลัด ป่าไม่ผลัดใบนะคะป่าประเภทนี้มีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อที่ป่าทั้งประเทศเราสามารถแบ่งย่อยเป็นประเภทต่างๆได้อีกนะคะแบ่งย่อยได้เป็นถึงเจ็ดประเภทด้วยกัน นะคะเจ็ดประเภท มีป่าอะไรบ้างในป่าไม้ชนิดแรก อันนี้เราต้องบันทึกความรู้ลงไปเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวท้ายชั่วโมงนี้ นักเรียนต้องส่งสมุดด้วยนะคะ โอ้เราต้องให้ไปเขียนแผนผังความคิดเป็นการบ้านเพราะฉะนั้น พรุ่งนี้ค่อยส่งนะคะ ผ่านไหมคะ เอาละเราลองไปดู คุณครูจะแนะนำป่าไม่ผลัดใบก่อนป่าไม่ผลัดใบมีป่าอะไรบ้าง มีป่าดิบชื้นป่าดิบแล้งป่าดิบเขาป่าสน นะคะ อันนี้ไม่ต้องจดไม่ต้องจดนะคะ ป่าไม่ผลัดใบมีหนึ่งป่าดิบชื้นสองป่าดิบแล้งสามป่าดิบเขาและสี่ป่าสน ห้าป่าพรุ หก ป่าชายเลน เจ็ดป่าชายหาดเจ็ดประเภทนี้เราจัดเป็นป่าไม่ผลัดใบเอาจดลงไปหน่อยดีกว่า จดลงไปหน่อยนะคะ หนึ่ง ป่าไม่ผลัดใบจดลงไปค่ะ ป่าไม่ผลัดใบมีอะไรบ้างหนึ่งป่าดิบชื้นเดี๋ยวเราจะแนะนำให้ดูเฉพาะป่าที่สำคัญแล้วก็นักเรียนควรรู้จักนะคะ ป่าไม่ผลัดใบหนึ่ง ป่าดิบชื้นสองป่าดิบแล้ง สามป่าดิบเขา สี่ป่าสน ป่าสนเราก็อาจจะพอรู้จักเพราะว่าบ้านเรามีต้นสนเยอะเนื่องจากอยู่ติดชายทะเล มีป่าสนนะคะ แล้วพัดจดหรือยังคะละพัด จดแล้วนะคะ ผ่านไหมคะ อ่าละค่ะผ่านไปดูป่าชนิดที่ห้าก็คือป่าพรุ ป่าชายเลนและป่าชายหาดป่าชายหาดเราก็รู้จักป่าชายเลนเรารู้จักไหมคะรู้จักแล้วเพราะว่าเราไปเดิน เอ่อ วนอุทยานปราณบุรีใช่ไหมคะศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนมาแล้วนะคะ เรารู้จักกันดี ป่าชายเลน ป่าชายหาดก็บริเวณชายหาด เพราะเราติดทะเลนะคะ จังหวัดที่ไม่ได้ติดทะเลก็อาจจะมีป่าประเภทอื่น เป็นพวกป่าดิบเขาป่าดิบแล้ง ป่าดิบชื้นนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างมาอธิบายให้นักเรียนเข้าใจ ในป่าไม้สามชนิดในประเภทป่าไม่ผลัดใบ นะคะ อันนี้เรียบร้อยยังคะ ต่อไปนี้ ต่อจากนี้ไม่ต้องจดนะคะแต่เดี๋ยวฟังอธิบายให้เข้าใจ อันแรกที่คุณครูจะอธิบายก็คือ ป่า ดิบชื้นป่าดิบชื้นเป็นอย่างไรเขาบอกว่าป่าดิบชื้นเนี่ยจะมีชนิดของพันธุ์พืชมากที่สุดมีพืชสมุนไพรมากมายและพืชตระกูลหวายรู้จักพืชสมุนไพรไหมคะ อะไรบ้างที่เป็นสมุนไพรอยู่ในป่าอย่างเช่น ตะไคร้ ตะไคร้อยู่ในป่า อะไรอยู่ในป่าดีคะ สมุนไพรที่อยู่ในป่าก็ได้แก่ต้นตาลซ่านหรือว่าว่านดอกดิน ต้นเขากวาง นะคะ ต้นขันทองพยาบาทหรือกระดูกยายปลวก นะคะ แล้วก็ต้นเสม็ด ชุนอายุนับร้อยปี นะคะต้นเสม็ดชุน แล้วก็ต้นเตยทะเล หรือเราเรียกว่าต้นลำเจียกนะคะ แล้วก็มีอีกหลายร้อยชนิดเลยในป่า เดี๋ยวเราลองไปดูภาพกันภาพป่าดิบชื้นจะเป็นอย่างไร นี่มันจะดูชุ่มชื้นใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีความชื้นอยู่ในป่าชนิดนี้เป็นจำนวนมาก เอ่อมีอยู่ทั่วไปในทุกภาคของประเทศและมากที่สุดในแถบชายฝั่งภาคตะวันออกเช่นระยองจันทบุรีและก็ที่ภาคใต้กระจัดกระจายอยู่ตามความสูงตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเมตรจากระดับน้ำทะเล นะคะแล้วก็ลักษณะทั่วไปมักจะเป็นป่ารกทึบประกอบด้วยพันไม้มากมายหลายร้อยชนิดนะคะ หลายร้อยชนิดเลยอบเชยจำปาป่าไม้ตะเคียนกระบากนะคะไผ่ระกำหวายเฟิร์นมอสกล้วยไม้ป่าและเถาวัลย์ชนิดต่างๆ จะพบได้ในป่าดิบชื้นนะคะ อันนี้เป็นภาพของป่าดิบชื้นต่อไป ในประเภทของป่าไม่ผลัดใบที่คุณครูจะแนะนำก็คือป่าพรุใครรู้จักป่าป่าพรุบ้างใครเคยเห็น ใครเคยไปเที่ยว ป่าพรุเป็นอย่างไร เขาบอกว่าป่าพรุนั้นจะมีในบริเวณภาคใต้ตอนล่าง เป็นป่าที่มีพื้นดินเป็นกรดจัด นะคะมีน้ำท่วมถึงอยู่ตลอดมีน้ำท่วมตลอดปีพบที่จังหวัดนราธิวาสนราธิวาสหรือเราเรียกว่าป่าพรุโต๊ะแดงลองไปดูภาพกัน เห็นไหมคะจะเป็นป่าที่มีอะไรอยู่ตลอดทั้งปีเลย น้ำนะคะระบบนิเวศของป่าพรุนับว่ามีความแตกต่างจากแหล่งอื่นค่อนข้างมากเนื่องจากเป็นระบบที่มี กึ่งป่าบกและกึ่งระบบของบึงน้ำป่าพรุในประเทศไทยซึ่งเป็นพรุเขตร้อนมีพลังงานเพื่อการสร้างอินทรีย์วัตถุสูงนะคะและธาตุอาหารในดินก็มีมากพอสมควรแต่ปัญหาที่กำหนดระดับการสร้างคือสภาพดินที่เป็นกรดจัด และมีน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี นะคะอันนี้เป็นลักษณะของป่าพรุนะคะป่าพรุ ชนิดสุดท้ายที่เราจะแนะนำ ก็คือ ป่าชายเลนป่าใครรู้จักป่าชายเลนยกมือขึ้น โอ้รู้จักหมดทุกคนป่าชายเลนหมายถึง ที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเล ป่าชายเลนจะช่วยรักษาความอุดมสมบูรณ์ของทะเลไว้ได้นะคะ เป็นป่าที่เป็นระบบนิเวศ ของป่าที่จัดว่าเป็นระบบที่เปิด นะคะจะเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์เล็กๆสัตว์ทะเลเล็กๆนั่นเองไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาหรือว่านกนะคะลองไปดูภาพกัน นี่อันนี้เป็นภาพป่าชายเลนต้นที่เห็นนี้เราเรียกว่าต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะ ต้น ต้นโกงกางนะคะมันมีรากลักษณะพิเศษก็คือมีรากค้ำยันที่เกาะอยู่บนดินเลนได้โดยที่มันไม่ตายนะคะ มีอยู่สองพันพันอะไรบ้างคะ โกงกางใบเล็กกับโกงกางใบใหญ่อ้าวปรบมือให้พี่นายนิติพัฒน์ด้วย รู้ข้อมูลมาจากการไปเที่ยวเดินชมระบบนิเวศของวนอุทยานปราณบุรีนั่นเอง อันนี้ก็คือป่าไม่ผลัดใบอ่ะเราไปดูป่าประเภทต่อไป ป่าผลัดใบอันนี้ต้องจดบันทึกค่ะสอง ป่าผลัดใบ แบ่งออกเป็น สามประเภทด้วยกัน หนึ่งป่าเบญจพรรณ สองป่าเต็งรัง และสาม ป่าหญ้าอันนี้ให้นักเรียนจดบันทึกลงไปเป็นป่าผลัดใบประเภทที่สอง ข้อสอบก็จะถามว่า ป่าเต็งรังจัดเป็นป่าไม้ชนิดใด ก็ต้องตอบว่าเป็นป่าไม้ประเภทป่าผลัดใบ นะคะผลัดใบ ป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังแล้วก็ป่าหญ้า เอาละเดี๋ยวเราไปดูภาพพร้อมกัน มีป่าไม้ชนิดใดมาแนะนำ ก็คืออันแรก อันนี้เรียบร้อยยังคะ อ่ะยังเพื่อนบอกว่ายังรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ก็คือ อันแรกที่คุณครูจะแนะนำก็คือป่าเบญจพรรณ ป่าเบญจพรรณเป็นอย่างไร เป็นป่าโปร่งประกอบด้วยต้นไม้ขนาดกลางเป็นส่วนมาก พื้นที่ป่าไม่รกทึบ มีไม้ไผ่ชนิดต่างๆขึ้นอยู่มาก ลองไปดูภาพกัน นี่เป็นป่าโปร่งไม่รกนะคะ มีไม้ ขนาดกลางขึ้น อย่างเช่นไม้อะไรบ้าง ไม้สัก ไม้แดง ไม้ประดู่ ไม้มะค่าโมง ชิงชัน ตะแบก เป็นต้นนะคะ แล้วก็พวกกก พวกไผ่ป่า ไผ่ลวก ไผ่นวล เป็นต้น เราจะพบได้ในป่าเบญจพรรณ ถัดจากป่าเบญจพรรณ คุณครูจะแนะนำอีกประเภทหนึ่งก็คือ ป่าเต็งรัง ป่าเต็งรังเป็นอย่างไร เป็นป่าที่มีมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ เป็นป่าโปร่งผลัดใบ ป่าชนิดนี้ ให้ให้ไม้ใช้สอย ไม้อะไรล่ะที่ให้ ส่วนใหญ่จะให้ไม้เต็ง ไม้รัง ไม้พยอม ไม้มะขามป้อมนะคะ แล้วก็มีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของผืนป่าในประเทศไทย ภาพไปดูภาพป่าเต็งรังกัน โอ้ เป็นไงคะ เป็นสีอะไรเลย สีแดง เพราะว่ามันเป็นป่าผลัดใบ ใบมันจะแห้งแล้วก็ผลัดใบลงนะคะ แล้วก็ จะ มีใบขึ้นมาใหม่ นะคะ คราวนี้อันนี้คือประเภทของป่า เอาละ สรุปรวมความอีกที ป่าไม้ในประเทศแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ อ่าไหนใครตอบใครจะตอบอ่าโอเว่น โอเว่นตอบมาตอบข้างนอก ป่าไม้ในประเทศไทยมีกี่ประเภทคะ ให้เพื่อนที่อยู่ปลายทางฟังมีกี่ประเภทคะ สองประเภทแล้วบอกคุณครูได้ไหมว่ามีประเภทอะไรกับประเภทอะไร ป่าไม่ผลัดใบกับป่า ป่าผลัดใบปรบมือให้โอเว่นด้วยอ่า ถามต่อแล้วป่าผลัดใบ อ๋อขอโทษค่ะป่าไม่ผลัดใบมีกี่ประเภท ป่าไม่ผลัดใบมีกี่ประเภท ใครตอบอ่ะเชิญเชิญมาด้านหน้าเอาสมุดมาด้วยเอาสมุดมาด้วย เด็กชายอานนท์ เด็กชายอานนท์เอาสมุดมาด้านหน้าอานนท์ช่วยตอบให้เพื่อนที่อยู่ปลายทางฟังค่ะ ป่าไม่ผลัดใบมีกี่ประเภทคะ เจ็ดมีอะไรบ้างอ่านให้เพื่อนฟังสิคะ หนึ่ง
ป่าดิบแล้ง
ป่าดิบแล้ง
สองป่าดิบแสง
ป่าดิบเขา
สามป่าดิบเขา สี่ป่าสน ห้าป่า
ป่าพรุ
หก ป่าชายเลนเจ็ดป่าชายหาด
ป่าดิบแล้ง แล้ว ป่าดิบชื้นป่าดิบแล้งใช่ไหมคะอันนี้จดหายอะไรไปอันหนึ่งป่าดิบชื้นนะคะเอาปรบมือให้อานนท์ด้วยปรบมือให้อานนท์ด้วยค่ะ อ่านะคะ ป่าไม่ผลัดใบมีเจ็ดประเภทมีป่าดิบชื้นป่าดิบแล้งป่าดิบเขาป่าสนป่าพุป่าอะไรคะป่าชายเลนและก็ป่าชายหาดแล้วป่าอีกประเภทหนึ่งก็คือป่าอะไรคะ ป่าผลัดใบ ป่าผลัดใบมีอะไรบ้างคะนิติพัฒน์
ป่าเบญจพรรณ
มีหนึ่งป่าเบญจพรรณสอง
ป่าเต็งรัง
ป่าเต็งรังสามป่าหญ้าปรบมือให้พี่นายด้วยนะคะสามประเภทด้วยกันแต่คราวนี้เมื่อนักเรียนรู้จักประเภทของป่าแล้ว สิ่งสำคัญในวันนี้ของเราก็คือประโยชน์เขาจะเอาป่าไปทำประโยชน์อะไรไปดูจากสไลด์พร้อมกันค่ะ ป่าไม้ เราจะนำป่าไม้มาใช้ประโยชน์อะไร เราก็